นี่ยังไง อุ้ยอะไรวะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่โอ้ยมีรอบดินนะครับ รอบกระตุกอยู่ โอ้โหปลาอะไรนี่ ดูครับปลาอะไร โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหมีดิ้นครับมีดิ้น ดูครับ โอ้โห โอ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้โหดูครับหลอบกระพือเลยนะครับ ดูปลาอะไรโอ้โหดูครับดู นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มากู้หลอกกันอีกแล้วท่ามกลางสายฝน ก็ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับช่วงนี้ อดกับข้าวครับเลยต้องออกมาดูหน่อย มาครับมาดูรอบกันดีกว่าว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่ามาลุ้นมาชมมาเชียร์กันดีกว่าครับ รอบผมอยู่ด้านหน้าหนูเลย ก็วันนี้ มากู้ กะว่าจะมากู้สักห้าลูกนะครับรอบ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันเลยว่า วันนี้จะเป็นยังไงจะมีอะไรหรือเปล่า มาครับ มาดูกัน รอบของผมก็จะเหน็บตามร่องหินแบบนี้นะครับ ทำไมไม่มีวะ มีอะไรเปล่า อ้าว มีครับ นี่ โอ้โหดูครับ นี่เลยครับ สุดยอด หมานครับ ปลาตะกับ แล้วก็ ปลากดหนึ่งตัว ปลาบูหนึ่งตัวนะครับแต่ปลาบูเล็ก มาเดี๋ยวผมจะออกให้ดูเลย โอ้โหปลากดไซงาม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอง ได้ไหมเนี่ย ออกทางนี้ดีกว่า มันมีที่เปิดนะครับแต่ผมขี้เกียจเปิดส่วนมากผมก็จะล้วงเอาเลย โอ้โห นี่ครับ โอ้โหไซส์งามเลยครับไซส์ครึ่งกิโล ดู โอ้โห ดูครับ ตัวใหญ่เป้งเลย นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลยอีกสี่ลูกเพราะวันนี้จะออกมาแค่หากับข้าวอย่างเดียวไปครับไปต่อเลย มาครับ เรามาดูลูกที่สองกัน ว่าจะหมานหรือเปล่า เริ่มหนาวแล้วครับกูหลอบยังไม่ทันเสร็จหนาวแล้วอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ มา มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันดีกว่า ดูกันครับมีอะไรหรือเปล่า ได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหดูครับหลอบกระพือเลยนะครับ ดูตาอะไรโอ้โหดูครับดู <laughs> นี่ โอ้ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหปลานิลสองตัวกับปลากระสงหนึ่งตัวนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู นี่ครับปลากระสง โอ้ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ครับแล้วก็ปลานิล ครับ นี่ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ ดูครับ ก็โอเคนะครับ ลูกที่สองสามตัว ดูครับ สวยๆเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูลูกที่สามกันเลยว่า จะหมานหรือเปล่าไปครับ มาครับมาดูลูกนี้กันนะครับ มีหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย โอ้มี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  นี่มาเอากล้องมานี้ นี่ครับมาดูกันครับ นู่น เห็นตัวไหมครับ นู่นครับอยู่ใต้น้ำนู่นเลย นี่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  เห็นไหมครับ โอ้โห หมานเลยครับนี่ ดูครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นกิโลอ่ะ ถึงกระเป๋าก็ไม่รู้อ่ะ มีกี่ตัว อ้าวไม่ใช่ตัวเดียวครับไม่ใช่ตัวเดียว โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ อืม ดูตัวใหญ่ชัดๆเลย นี่ครับ มาครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู ก็รอบลูกนี้เมื่อครั้งที่แล้วมี ปลานิลตายนะครับแต่ผมไม่ได้เอาออก ผมก็เก็บทิ้งไว้อย่างนี้แล้วทิ้งไว้สองสามวันแล้วเนี่ย ดูครับ เมื่อกี้ก็เห็นตัวงามๆเลย นี่นี่ครับ โอ้โห สวยเลยกี่ตัว สามตัวนะครับ นี่ ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขาขาลงมา นี่ โอ้โห เบลอเทอร์นะครับตัวนี้ ตัวที่สามของเราโอ้โห ตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับ ลูกนี้สามตัวหมวยครับลูกนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะวางไว้แบบนี้ต่อเลยแล้วเดี๋ยว เรามาลุ้นกันต่อทีหลังว่าจะหมานหรือเปล่าวิธีวางกันแบบง่ายๆแบบนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกที่สี่กันเลย <laughs> แจ๋วแล้วครับหมาน มาครับมาดูลูกนี้กันนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย จะหมานเหมือนลูกที่สามหรือเปล่าครับมาดูกัน มีนะครับมีตัวแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร มาครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหมีดิ้นครับมีดิ้น ดูครับ โอ้โห โอ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้ยปลายี่สก ปลากระสงนะครับแล้วก็ปลาตะกับ ก็ ถือว่า สวยอยู่นะครับ ดูครับ นี่เดี๋ยวดูเอาปลากระสงออกมาให้ดูเลย ปลายี่สกก่อน นี่ครับปลายี่สก โอ เคนะครับสวยเลย แล้วก็ ปลากระสง นี่ครับ ใสสวยอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา โอเคครับมาดูลูกนี้กันนะครับ จะมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ลุ้นหรือเปล่าเอ่ย มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า นี่ยังไง อุ้ยอะไรวะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ น้ำกระจายเลย อะไรนะคะ โอ้ยกระสงสองตัวปลานิลสองตัวนะครับ นี่ครับ สุดยอดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู นี่ กระสงนะครับหนึ่ง สอง สวยๆเลยนะครับ ก็เหลือปลานิล นี่ สี่นะครับปลานิลสองตัว ปลากระสงสองตัว โอเคนะครับ ไปครับ ไหลมาอย่างนี้มาหาคุณนี่ นี่ครับ มาเรามาดูกัน ครับจะมีอะไรหรือเปล่าเอ่ยโอ้ยมีรอบดินนะครับ รอบกระตุกอยู่ โอ้โหปลาอะไรนี่ ดูครับปลาอะไร โอ้โห สุดยอดเลยนะครับดู ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ปลานิลครับ ปลานิลปลายี่สกครับ นี่ อืมตัวสวยๆเลยนะครับ ปลานิลปลายี่สกแล้วก็ ปลาพวงนะครับ นี่ครับปลาพวงแต่เราจะไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย เหลือก็ ที่จะเอาก็เอาแต่ ปลายี่สกและปลานิลนะครับ นี่ วางไว้ก่อน นี่ครับ ก็ไซส์สวยอยู่นะครับปลายี่สก แล้วก็นี่ โอเคนะครับก็ กูมาก็กูมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็จะกลับไปสรุปให้ดูที่บ้าน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับจะสรุปให้ดูไปครับ นี่ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดู ผลงานวันนี้นะครับ นี่ ปรากฏ ห้าตัวนะครับ ได้ทั้งหมดห้าตัวอุ้ยจ้ะ โอ้ย นะครับแล้วก็นี่ อีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวผมจะเทรวมกันเลย มาดูครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะฉมวยพอแรงนะครับวันนี้ นี่ ภารกิจ ออกไปหากับข้าวนะครับช่วงฝนตกหนักๆนี่ครับทั้งหมดก็ได้มาเท่านี้เองนะครับ ดูครับ ปลากดห้าตัวแล้วก็ปลานิลปลากระสงปลายี่สกนะครับ ดูครับ ก็ โอเคนะครับเอาเป็นว่าผมก็สรุปให้ดูแค่นี้แล้วกัน ก็ยังไงก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่า จะมีอะไรดีๆเด็ดๆหรือว่ามันๆมาให้ดูกันอีกหรือเปล่าก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ